สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ อ่ะ มาอีกแล้ว ตลอดเวลาที่ไข่อัดคลิปเวลาต้นคลิปที่ไรเอเดนจะได้ยินเสียงแล้วก็ชอบคลานมาแย่งซีนทุกทีเลยอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน อันนี้เป็น energy คลิปที่แบบสั้นๆ เพื่อไข่จะมาทำแบบนี้บ่อยๆ เพื่อมาให้พลังงานบวกทุกคน ต้องบอกอย่างนี้นะว่าใครที่ติดตามช่องไข่มานานจะรู้ว่าไข่เป็นช่องที่เน้นพลังงานบวกมากๆ แล้วก็คืออย่างนี้ สไตล์หรือว่าสโลแกนหรือว่าเขาเรียกว่า DNA core ของ positioning ของแบรนด์ของช่องของไข่นะคะ คือมันคือการที่ไข่จะพยายาม boost หรือ reboost หรือ boost up energy บวกๆของแต่ละท่านนั่นแหละ ก็ถ้าใครที่อยากจะมีพลังงานบวกในชีวิต หรือว่ามีอะไรที่ success หรือประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดบวกในชีวิตรัก เพื่อดึงรักดีๆ หรือดึงรักที่แบบว่าเป็นความสุขอะไรแบบนี้ ก็มารับชมหรือมารับเอาอะไรดีๆ เยอะๆ อยู่เสมอตลอดนะ เพราะว่าไข่มาส่งให้ฟรีๆ อยู่ตลอด ทีนี้อ่ะก่อนอื่นนะคะ ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้อย่างเดียวตรงนี้ ก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมก่อนจะเข้าคลิปนะ คือไข่ก็จะมีโปรโมชั่นที่เป็นโปร 199 ดูไพ่ฮอตๆนะคะ 3 ข้อสั้นๆ อ่านไพ่ประมาณไม่เกิน 5 นาที แล้วก็จะมีโปรหลักที่เป็นโปรสุดคุ้มเริ่มต้นที่ 399 นะ ใครสนใจก็แอดมานะคะ ขอคนที่พร้อมจองคิวโอนจองเท่านั้น แล้วก็จะมีโปรเสริม 599 ด้วย 2 ความรู้สึกโปรเดียวเลยเป็นไพ่พิเศษ ทีนี้ตอนนี้ไผ่เปิดตัวทำวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ 99 เท่านั้น ตอนนี้โปรโมชั่นนะ ในอนาคตจะมีการปรับราคา แต่ว่าจะไม่ได้ปรับไกล ไม่ได้ปรับแบบเยอะ ก็ตอนนี้คือคิวเยอะอะแล้วเดี๋ยวรอแบบรีวิวเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าไข่ต้องแบบโหมันทำอยู่คนเดียวมันเยอะมาก ทีนี้ก็ใครต้องการจะสั่งวอลเปเปอร์ก็แอดมาที่ไลน์ของไข่เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้คลิปนี้คืออะไร คลิปนี้คือไข่ได้ไพ่มาชุดใหม่ แล้วเดี๋ยวไข่จะมาทำแบบนี้ให้อยู่เสมอ เป็นพลังงาน self love ค่ะ self love ในที่นี้เพื่ออะไร เพื่อให้หลาย ๆ คนน่ะ ได้ลองเอา guideline แบบนี้ไปทำแล้วพอมันมี self love อะพวกคุณจะเกิดพลังงานปาฏิหาริย์ของพลังงานการเปลี่ยนแปลงรัก หรือดึงอะไรดี ๆ ของรัก เพราะว่าหลาย ๆ ท่านค่ะต้องบอกอย่างนี้นะ คนเราอะค่ะ บางครั้งอะจุดที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตรักอะมันมาจากที่คุณขาดพลังงาน self love ด้วยค่ะ เออ นะ หรืออะไรที่เป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้หนึ่ง self love ที่ขาดกับสองพลังงานรักที่ไม่ balance หรือใครที่บางทีอาจจะมากไปน้อยไปอะไรแบบนี้ หรือบางทีถ้าเป็นคู่รักบางคู่ถ้าเป็นในเรื่องของกรรมหรือ karma และเป็นพวกอย่างเช่นว่าแบบมีตัวละครอื่นๆ เพิ่มมาอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ละเคสที่ต่างกันไอ้นี้อ่ะ energy นี้เป็นพลังงาน self love ที่ไข่อยากจะมาให้ทุกคนได้ดูแบบสั้นๆ กระชับสั้นๆ นะ เหมือนเวลาดูไพ่แบบ199อ่ะ สั้น ๆ เรามาดูซิว่าพลังงานตรงนี้นะคะอ่ะเอเดนไปไหนลูก ไปไม่ได้ตรงนั้นปิดประตูห้อง ไหนมาดูซิว่าไหนดูพลังงานของวันนี้หน่อยสิ พลังงานของวันนี้ตอนนี้นะคะไพ่ต้องการจะสื่ออะไรไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรทุกคน ไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรทุกคนไพ่ต้องการจะ guideline อะไรให้กับทุกคนในตอนนี้ ไพ่ต้องการจะ guideline อะไรให้กับทุกคนในตอนนี้ ไพ่ต้องการจะ guideline อะไรให้กับทุกคน ไพ่ต้องการจะ guideline อะไรให้กับทุกคน ขอดูหน่อยค่ะไพ่ ต้องการจะบอกหรือสื่ออะไรเกี่ยวกับพลังงานรักนะคะหรือ guideline ให้กับทุกคนตรงนี้ไพ่ต้องการจะ guideline อะไร อ่ะขอใบสุดท้ายหน่อยไพ่ต้องการจะ guideline อะไรให้กับทุกคนนะคะ ขอดูหน่อยนะไพ่ต้องการจะ guideline อะไรให้กับทุกคนไพ่ต้องการจะบอกหรือแนะนำอะไรนะคะให้กับทุกคนขอดูหน่อย รู้สึกว่าอ่ะไพ่มีพลังงาน energy ของ Chariot ด้วย energy ตรงนี้พลังงานอาจจะเป็นแบบคือไข่ไม่เน้นราศีอะไรนะแต่ไพ่นี้มันเป็นกรกฎคือไข่ไม่เน้นราศีหรือธาตุหรืออะไรทั้งนั้น คือต้องบอกอย่างนี้ว่าไพ่ energy นี้คือ ไพ่ Chariot จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่โดดเด่นในไพ่ในแง่ของการ fight หรือการ success ในโดดเด่นในงานหรือเงินซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นไพ่รักไพ่ Chariot หมายถึงว่าบางท่านบางคนยังมีวิบากหรืออะไรที่ต้องให้ fight ต้องผ่าน ต้อง สู้มันไป ต้อง keep going keep fighting ไปหรือมีความหวังดีๆหรือมีศรัทธาดีๆอะไรแบบนี้หรือบางคนนะคะไพ่แบบนี้ยังหมายถึง energy ที่แบบอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ย อาจจะต้องมีศาสตร์ของเรื่องอย่างเช่นว่า นางโมโห เวลานางเล่นฮอกกี้นางจะแบบมีความ aggressive โมโห เหมือนคล้ายๆกับ ชายหนุ่มที่มี <laughs> อยู่ดีก็แบบวักอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> มีคนเห็นปะ มีคนเห็นปะเมื่อกี้ <laughs> มีคนเห็นปะ นั่นแหละคือ <laughs> นั่นนะทีนี้ไพ่ตรงนี้นะทีนี้ พลังงานตรงนี้นะคะไพ่ในวันนี้3ใบที่ไข่เปิดหลักๆให้เด่นๆในวันนี้ไพ่มี energy เด่นที่ไม้เท้ามากๆเลย แต่ไข่ไม่เน้นที่จะต้องเป็นราศีหรือธาตุอะไรนะคะไม่เน้นเลยนี่ไพ่ตรงนี้ของคุณมีไพ่ควีนไม้เท้าค่ะคืออะไรไพ่คุณมีเด่นในกองไพ่ Chariot ไพ่ในวันนี้มี energy เด่นที่ควีนไม้เท้า มีพลังงาน3ไม้เท้า มี energy 2ไม้เท้าอีก คืออย่างนี้ ไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะขนาดนี้คืออะไร 1เป็นพวกชีวิตของบางท่านที่ไพ่ต้องการจะมาสื่อว่าพลังงานในช่วงนี้หรือในชีวิตตอนนี้นะ บางท่านคือช่วงของการ fight หรือโฟกัสหรือทำอะไรบางอย่างในเรื่องของงานให้สำเร็จ มี passion หรือเขาเรียกว่ามี การใช้ชีวิตที่จะต้องโฟกัสหรือ fight หรือมุ่งไปกับความสำเร็จ success ที่เกี่ยวกับงาน หรืองานที่นำมาสู่เงินอะไรแบบนี้ แต่ไพ่นี้ไข่จะเน้นในพลังงานที่เป็นงานด้วย เพราะว่าไพ่มันมีไม้เท้าเยอะมาก และมี Chariot ต่างหาก ทีนี้คือถ้าใครที่เป็นผู้หญิงตรงนี้นะคะไพ่มี Queen ไม้เท้ามาแบบเนี้ย ขอให้ผู้หญิงหลายท่านตรงนี้นะ พยายามสร้างเสน่ห์ค่ะ สร้างเสน่ห์หรือมีเสน่ห์ให้กับตัวเองทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองดูมีเสน่ห์ หรือดูแบบว่า ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไพ่ energy ของ Queen ไม้เท้าเป็น energy ของผู้หญิงที่ attractive มากๆ หรือดูแบบว่า เขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนสวยแบบสวยแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้น แต่ มีคนอยากจะมาแบบออกกล้องด้วยมั้งตรงเนี้ย เนี่ยอย่างที่บอกคือไพ่มันเป็นของพลังงานผู้หญิงแบบอย่างเงี้ยไม้เท้ามันเป็นไพ่ผู้หญิงสวยๆผู้หญิงเก่ง หรือจะเป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่ต้องเหมือนแค่ว่า เป็นคนที่ดูแบบ มีเสน่ห์บางอย่าง หรือไปโฟกัสในชีวิตในตอนนี้คือในเรื่องของงาน เรื่องของอะไรก็ตามที่คุณดูแบบว่ามี passion มันเป็นไพ่เหมือนmotivate หรือ motive ที่แบบต้องใช้พลังงานของการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างในการทำสิ่งที่สำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะเช่นในเรื่องของงานที่นี้ไพ่มี energy มี3ไม้เท้ากับ2ไม้เท้าด้วยและแถมไพ่มี Chariot พลังงานตรงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นพวกคนบางคนที่เกี่ยวพันกันอย่างเช่น long distance รักทางไกล รักกับคนที่อยู่ต่างประเทศ รักของบางคู่ที่ดีลกับต่างชาติแล้วอยู่กันไกล รอคอยกับใครอยู่ตรงนี้ มีพลังงานแบบนี้ หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพวกคนที่แบบว่า คุณมีการเหมือนแบบ มีความปรารถนาหรือมี passion กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำมากๆ แล้วคุณกำลังมองหรือรอคอยโอกาสหรือรอคอยจังหวะกับอะไรหลายอย่างอยู่ ฉะนั้นคืออะไรหลาย ๆ อย่างก็ตามคือหลาย ๆ ท่านตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของการรอคอย คือโดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันต้องดูจังหวะอะไรอย่างอะเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะบางคู่ถ้าเป็นในเรื่องของ คู่รักบางคู่ที่มี long distance หรืออะไรแบบนี้ หรือการรออะไรแบบนี้ก็จะต้องใช้ในเรื่องของการคิดไปในทางที่ดีหรือคิดบวก แล้วก็ต้องสร้างเสน่ห์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ จะต้องมีเสน่ห์ต้องแบบว่ามีการสร้าง self love ให้กับตัวเอง ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงาน self love กันหน่อยซิว่า ใครจะเปิดให้นะ มาดูกันหน่อยว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง มาดูนะคะ Self Love เนี่ยต้องการจะนี่เป็นไพ่ใหม่ของไข่ Self Love นะคะ ต้องการจะบอกอะไรให้กับคุณได้ให้พวกคุณได้ทำอ่ะ นี่คือ guideline ไข่จะคืออย่างนี้ คิดซะว่าเหมือนไข่เป็น เขาเรียกว่าอะไรจะใช้ยังไงดีอะจะใช้คำว่าอะไรดีอะติวเตอร์หรอ teacher หรอหรืออะไรดี อะไรก็ได้หรือเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่แบบว่ามาช่วยบอกให้คุณแบบอย่างเช่นว่าเฮ้ย เอาอันนี้ไปปรับเอาอันนี้ไปทำเพื่อเพิ่มเสน่ห์หรือเพิ่ม self love ให้กับตัวเอง ดูนะคะว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้นะ ที่หลาย ๆ คนศรัทธาหรือรวมถึงตัวไข่ด้วยที่ศรัทธาตรงนี้พลังงานจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไข่นะคะ ช่วยบอกหน่อยว่าหลาย ๆ ท่านตรงนี้ควรจะโฟกัสหรือทำอะไรในช่วงวันนี้ เพื่อเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเอง อือฮึอะไรล่ะลูก อ่ะ มาดูหน่อยซิว่า คุณควรจะทำอะไรในช่วงวันนี้เพื่อเป็นการเพิ่ม self love เพิ่มพลังบวก self love ดูหน่อยนะคะ ขอไพ่อีกใบหนึ่ง พลังงานตรงนี้นะ จะบอกว่าคุณควรจะทำอะไร เพื่อเพิ่มพลังงาน self love ตรงนี้ ไหนดูหน่อย นั่นไง อ่ะ โอเค โอ้พระเจ้า ว้าว ไพ่ในกองคุณกับไพ่นี้คือ มันก็มีความ relate กันนะ เพราะว่า energy chariot เป็น energy ที่หมายถึงกับว่าเป็นพลังงานอย่างที่ใครบอกคือ motive หรือ motivate หรือว่าอะไรที่แบบว่าจะต้องใช้เหมือนแบบ ความแบบพละกำลังวิริยะอุตสาหะหรืออะไรก็ตามแต่แล้วแต่คนจะเรียก ทีนี้ ใครขออ่านไพ่ใบแรกก่อน เอเดน หนูจะต้องการให้แม่อุ้มตลอดเวลาใช่หรือไม่ หนูต้องการให้แม่อุ้มตลอดเวลาใช่หรือไม่ ไหนดูซิ มันเป็นยังไง มันเขี้ยวจริงๆเลยอะ มันเขี้ยวจริงๆเลย หนูจะทำอะไรลูก ทำอะไรบอกมาสิ เอเดนจะทำอะไร เอเดนบอกทุกคนหน่อยเดี๋ยวผมจะอ่านไพ่ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านไพ่ให้นะครับ
Gaze.
Gaze อันนี้คือแบบว่าแปลศัพท์ภาษาอังกฤษแบบตรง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 นี้เลย อ่ะหนูจะทำอะไรนะลูก คือไข่อะรู้ศัพท์บางคำแต่ว่าไข่อยากจะแบบว่าเอาให้รู้ให้ชัวร์เราก็แบบตรงนี้เลยเนาะ เฮ้ย ขนลุกอะ
Ravishing.
ทุกคน ทุกคนอ่ะอย่างนี้ ทุกคนจะได้ยินคำว่าการสร้างเสน่ห์ การเสริมเสน่ห์หรือการทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ใช่ปะแล้วคุณรู้ป่าวว่าอ่ะเดี๋ยวไข่ถ้าใครไม่เชื่อ แล้วไข่โชว์ไพ่นี้แล้วทุกคนแปลได้เลยนะคะ ไปกดแปลใน Google Translate เพราะไข่แปลสดๆ ตรงนี้เลย ดูนะคะคืออะไร ดูดีนะ ไพ่เขียนว่า today take the time to glance at something very ravishing to your eyes เนี่ย เอเดนอะไรลูก คืออย่างนี้นะ เขาบอกว่าในวันนี้นะ จริง ๆ แล้วพลังงานนี้คือเขาอยากจะให้หลาย ๆ ท่านนะ ใช้เวลาคือ take the time คือใช้เวลากับการแบบมอง หรือเหล่มองหรือพินิจพิเคราะห์หรือมองหรือว่าใช้สายตาของคุณมองกับบางสิ่งบางอย่าง ด้วยความแบบชื่นชม หรือว่ารู้จักมองกับอะไรบางอย่างด้วยเหมือนแค่ว่าใช้สายตาของคุณด้วยแบบการแบบมีเสน่ห์บางอย่างออกมาจากดวงตาแล้วมองแล้วเพ่งหรือจ้องไปที่สิ่งสิ่งนั้น ไพ่นี้มีพลังงานที่มัน relate กับ Queen of Wands ตรงที่ว่าไพ่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าคำว่า ravishing อ่ะหมายถึงอะไรที่ดูมีเสน่ห์ อะไรที่ดูแบบน่าชื่นชม น่าหลงใหล น่ามีเสน่ห์ สวยบาดใจ ดึงดูดใจอะไรแบบนี้ค่ะ เออ พลังงาน ravishing หมายถึงแบบนั้นเลย และที่สำคัญไข่ถึงบอกว่า คือ ตรงนี้สำคัญมากเลย การใช้สายตาหรือการมองอะไรบางอย่างด้วยสายตาแบบที่ดูมีเสน่ห์หรือทำตัวให้ตัวเองดูมีเสน่ห์ที่เป็นที่น่ามองอะไรแบบนี้ มันสำคัญมากเลยนะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ อันนี้เป็นไพ่ที่มา guideline ให้เป็น energy self love นะคะ ลองไปทำดูถ้าใครทำอยู่แล้วก็ขอให้ทำแบบนี้ต่อไป โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะทีนี้ไพ่นะคะมี energy นี้ Today feel the sun or the wind on your skin คืออะไร ขอให้คุณรู้สึกถึงพลังงานของพระอาทิตย์และสายลม บนผิวของคุณ คือเอาง่ายๆว่าขอให้คุณอะไปไหนหรือทำอะไรแล้วรู้สึกว่าให้body ร่างกายของคุณหรือผิวของคุณมันได้สัมผัสกับสายลมหรือแสงแดด นี่คือพลังงานอย่างหนึ่งที่เป็น energy ของการรับพลังงานบวกหรือสร้าง self love นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตของแต่ละคนที่บางคนมองข้ามอะสิ่งเหล่านั้นเป็นการเพิ่มพลังงานบวกหรือ self love ทั้งนั้นนะคะนี่ไพ่มี energy นี้ด้วย Today practice saying positive affirmation เนี่ยเห็นปะ Today practice saying positive affirmation คืออะไร ฝึกในการที่จะพูดแต่สิ่งบวกๆ ฝึกในการที่จะพูดอะไรไปในทางบวกๆ ฝึกทุกวันนะ ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่คำนี้มันต้องการจะมาบอกกับทุกคนหลาย ๆ ท่านที่หลาย ๆ คนขาด ไข่ต้องบอกงี้นะ ไข่ขอพูดตรงๆเลยนะ อย่าหาว่างั้นอย่างนี้ คือไม่ว่าไข่ตอนที่ไข่จะอยู่ไทยหรือยังไงก็ตาม ไข่เป็นคนที่มีนิสัยพื้นเพมาแบบนี้อยู่แล้ว แต่พอมาอยู่ที่อเมริกามันยิ่งทำให้เห็นชัดว่าเออเรามาในทางแบบนี้จริง ๆ ว่ะ คือไข่ต้องบอกนะ มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับอย่างเช่น คนไทยหลาย ๆ คนนะคะ หรือพฤติกรรมของไทยหลาย ๆ คนที่ทำกันมาจนเคยชิน เช่น เวลาเราแบบว่าเจอใครหรือทักทายใครแล้วแหละ คนไทยจะชอบติดนิสัยเฮ้ย ดูอ้วนขึ้นป่ะ เฮ้ย ดูดำขึ้นอะเฮ้ย ไปทำอะไรมาดูแบบหน้าแบบอะไร คือคนไทยอ่ะจะติดกับการที่ทักอะไรบางอย่าง หรือพูดอะไรบางอย่างลบๆใส่กันเสมอโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย แต่ในขณะเดียวกันคุณรู้ไหมว่าอเมริกาหรือคนอเมริกันหรือที่เนี่ยค่ะ เขาจะมักชมหรือพูดชมเชย อย่างเนี้ย ravishing คือพูดหรืออะไรที่มันน่าชื่นชม น่าฟัง อะไรที่มันดูแบบดี คืออย่างเช่นแบบเฮ้ย คนนี้เดินมาแล้วแบบเฮ้ย ฉันชอบการแต่งหน้าของคุณจังเลยอะไรเงี้ย เอ้ยเออเสื้อของคุณสวยจังเลยอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีคุณทำเล็บสวยจังเลย เออฉันชอบต่างหูคุณจังเลย คืออะไรก็ได้ที่มันดูแบบ แล้วมันต้องเป็นการชมมาจากใจนะ เพราะว่าไข่เป็นคนที่แบบนั้นเหมือนกัน คือ พอมาอยู่ที่อเมริกามันยิ่งทำให้ไข่เฮ้ยแบบว่า ไอความที่เราเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะแต่บางทีเราเก็บไว้ตอนที่เราอยู่ไทยด้วย พอมันมาอยู่ที่นี่เราเปิดเผยความเป็นด้านนี้ของเราออกมาชัดมากๆ เพราะมันทำได้ชัดเจนกับที่นี่ แต่ถ้าเป็นที่ไทยมันจะดูแบบบางคนอาจจะแบบอะไรอะแบบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มาชมเราอะไรคือ คนไทยมักจะมีการคิดอะไรหลายอย่างที่เป็นในแง่ลบเสมอหรือบางทีการทักทายแบบแง่ลบฉะนั้นไข่จะบอกว่าถ้าใครดูช่องไข่พยายามเลิกทำแบบนี้นะคะ เออ เลิกทำแบบนี้ อันนี้พุ่งตรง มันเป็นเขาเรียกว่าบางครั้งคือสังคมไทยบางที่อ่ะที่ทำแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันปลูกฝังหรือมันเคยชินกันมาแบบว่าแต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ละยุคแต่ละแล้วมันมากันเรื่อยๆตลอดนึกออกปะเออฉะนั้นคือขอให้คุณฝึกกับการพูดอะไรบวกๆค่ะ พูดอะไรบวกๆกับตัวเองก่อนเลยทุกวัน แล้วก็คิดอะไรบวกๆกับตัวเองทุกวัน แล้วก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่น พอมันมีการทำแบบนี้มากขึ้น แล้วคนเรามันมีอะไรบวกๆหรือสิ่งดีๆ พูดบวกๆคิดบวกๆกันคือโลกมันจะน่าอยู่มากขึ้นออกปะคะไข่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่เหมือนแบบ Superwoman หรือ Wonder Woman หรือพวกซูเปอร์แมนหรืออะไรที่แบบเป็น power girl อะไรอย่างที่แบบมีแรงไปแบบรบหรือสร้างโลกอะไรขนาดนั้น แต่ไข่เป็นอีกหนึ่งเล็กๆ อีกหนึ่งคนหนึ่งที่พยายามมาสร้างพลังงานบวกให้กับท่านตรงนี้ แล้วพอมันเกิดการแบบสร้างพลังงานบวก หรือเกิดการทำอะไรบวกๆของคนบางกลุ่มตรงนี้มันต่อยอดไปได้ มันต่อยอดไปได้กลายเป็นสิ่งใหญ่ๆต่อ คือเรื่องราวเล็กๆอ่ะ เรื่องแย่ๆเล็กๆอ่ะ มันต่อยอดขยายไปเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ เรื่องเล็กๆ มันก็ต่อยอดกลายเป็นเรื่องเล็กๆที่มันดีๆ มันก็ต่อยอดขยายไปในทางที่ดีในที่เป็นระยะกว้างได้ฉะนั้นคือไข่ขอเป็นจุดเล็กๆที่สร้างพลังงานบวกกับทุกคนและสิ่งดีๆ หรือการคิดดีๆนะคะนี่ไพ่มี energy นี้ด้วย Today dedicate some time to practice a sport activity คือไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อาจจะเป็นพลังงานตรงนี้อาจจะไปในทางผู้ชายได้ด้วยเพราะไพ่มี Chariot พวก Chariot แล้วมีพลังงานอะไรที่เป็นไพ่แบบเนี้ย บางคนตรงนี้นะคะ อาจจะไปเน้นหรือการสร้างพลังงานความสุขหรือ energy ของตัวเองในทางที่แบบอย่างเช่นเล่นกีฬา ไปในทางที่แบบทำกิจกรรมอะไรบางอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือว่าไปทำอะไรที่เป็นกิจกรรมที่แบบว่ามันเป็นลักษณะของ sport activity อ่ะเออนะเพราะไพ่ Chariot มันเป็นลักษณะที่เป็นในทางแบบอย่างเช่นพวกเขาเรียกว่า motive อ่ะเออนึกออกปะแบบเหมือน motor skill อะไรแบบเนี้ยค่ะ เออนะอ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นพลังงานที่ไข่ต้องการจะมาทำให้เดี๋ยวไข่จะมาทำแบบนี้ให้อยู่เสมอ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ energy self love ที่เป็น guideline ให้ว่าเราควรทำอะไรเพื่อให้เรามี energy บวกหรือ self love นึกออกปะเออ เพราะว่าถ้าเรามีพลังงานบวกแล้วเรามี self love ที่ดีอ่ะ มันจะสามารถดึงดูดอะไรดีๆ หรือสร้างอะไรดีๆ ต่อยอดให้กับบุคคลรอบข้างหรือตัวเองได้ค่ะ ฉะนั้นขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจหรือหนึ่งสิ่งดีๆ ที่มาสร้างอะไรดีๆให้กับทุกคนวันนี้ไปก่อนใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHARDOZ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณไพ่ชุดนี้ของไข่มากๆ ขอบคุณไพ่ชุดนี้ของไข่ ไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ